สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่จะทำให้เราและท่านผู้ชมได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคำถามที่เรานำมาพูดคุยในรายการวันนี้ ก็มาจากท่านผู้ชมทางบ้านนั่นเองครับ และวันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเรายังเป็นท่านเดิมครับ ท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามจากท่านผู้ชมนะครับที่ส่งเข้ามาเขายังทำงานประจำอยู่นะครับ ส่งอีเมลมาบอกว่าคุณหมอคะดิฉันยังทำงานประจำอยู่ค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยอยากจะมีรายได้พิเศษ ก็สนใจธุรกิจขายตรงเลย search เข้าไปใน Google พบว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาใช้คำว่าเป็นธุรกิจเครือข่าย แล้วเขาบอกว่าธุรกิจเครือข่ายก็คือ การที่เราจะบอกเล่าความประทับใจในการบริโภคสินค้า เป็นการบริโภคสินค้าที่ดีและบอกต่อเนี่ยหมายความว่าเราต้องบริโภคสินค้าเนี่ยทุกชิ้นของบริษัทเลยหรือเปล่าคะคุณหมอ อา
มันเป็นธรรมชาติอะค่ะเพราะว่างานนี้เนี่ยจะเป็นงานที่ถ้าจะแสดงความจริงใจหรือว่าเราคุยกับเพื่อนหรือว่าจะเชิญเพื่อนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
บางทีเนี่ยเราจะอาจจะไปพูดเรื่องธุรกิจตรงๆเนี่ยลำบากอาจารย์เอกนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจากเพื่อนสู่เพื่อนแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำกันมานานก็คือมีอะไรดีๆก็จะเล่าให้กันและกันฟังไปดูหนังสนุกๆก็เล่าให้เพื่อนฟังเธอไปดูหนังเรื่องนี้มาหรือยังเธอไปทานข้าวร้านนี้มาหรือยังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มจากการที่ตัวเราใช้สินค้าเอง
ครับ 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 ครับ
แล้วเราชอบจากใจจริงเนี่ยแล้วเราไปเล่าให้เพื่อนฟังมันก็เหมือนกับชีวิตจริงที่เราคุยกัน
ครับ ครับ
นะคะมันก็จะดูไม่แปลก
ครับ
ถ้าเราใช้แล้วเราชอบแล้วเราแนะนำให้เพื่อนใช้แล้วเขาชอบเราอาจจะบอกเขาต่อก็ได้ว่าเนี่ยเรามาทำธุรกิจเนี่ยเพราะเราชอบสินค้า
ครับ ครับ
แล้วมันก็จะมีรายได้กลับมาแบบไหนงานที่ทำจริงๆก็เป็นงานพื้นฐานง่ายๆที่ทุกคนทำได้คือเราใช้สินค้าเราชอบเราก็เล่าให้เพื่อนฟังบางครั้งธุรกิจก็เกิดขึ้นจากการที่เราเล่าสิ่งดีๆให้คนไม่กี่คนฟัง
ครับ อืม
ส่วนถ้าอยากจะโตมากๆจริงๆเนี่ยก็อาจต้องมีการเรียนรู้อะไรมากขึ้นแต่แน่นอนค่ะคำถามที่2เราจะต้องซื้อสินค้าทุกตัวมาใช้หรือเปล่าสำหรับ Giffarine มี
ครับ อืม
2,000 ชนิดเนี่ยนะคะ 2,000 items เนี่ย
ครับ
ท่านคงซื้อทุกตัวไม่ได้แต่อยากจะบอกว่าทุกตัวที่แนะนำเพื่อนควรจะเป็นตัวที่ท่านได้ลองใช้มาแล้ว
ครับ
นะคะเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่เป็นความรู้สึกที่ออกจากใจมากกว่าค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นคำถามที่บอกว่าต้องทุกตัวไหมเนี่ย อันดับแรกเนี่ยคุณหมอมีคำแนะนำไหมครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะซื้อสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ที่ตัวเองชอบ หรือว่าสินค้าที่คิดว่ามันอยู่ในกระแสนิยมเนี่ยเรามีวิธีการเลือกยังไง
บางทีเราคงต้องดูเหมือนกันนะคะว่าเพื่อนเราคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาที่เขาอยากจะแก้หรือความต้องการของเขาจริงๆอยู่ที่ไหนซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเช่นคนนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องริ้วรอยบนใบหน้า
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
คนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องจุดด่างดำบนใบหน้า
ครับ
คนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องสายตาคนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องข้อนะคะ
อืมครับ
เราจะรู้แต่ว่าคนเราเนี่ยจะเริ่มต้นจากคนในสังคมที่ใกล้เคียงกัน
ครับ
ถ้าลองดูสินค้าที่ขายดี นะคะที่ค่อนข้างจะติดตลาดใน Giffarine เนี่ยเริ่มจาก10ตัว20ตัวแรก
ครับ
แรกๆที่ทำความรู้จักอาจจะลองบริโภคใช้หรือซื้อใช้เองสัก 3-4 ตัวก่อนนะคะตัวที่เราเนี่ยอยากใช้แล้วมันเป็นปัญหาของตัวเรา
ครับ ครับ
ถ้าตัวเราเองเนี่ยใช้แล้วดีเช่นเพื่อนดูหน้าเราแล้วดีขึ้นบางทีมันพูดง่ายขึ้นหรือเขาอาจจะเป็นคนถามเราก่อนด้วยซ้ำไปนะคะ
ครับ ครับ ครับจะว่าไปแล้วเนี่ยอันนี้ถามแทนถาม
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านเขาบอกว่าบางครั้งสินค้าเวลาเราจะแนะนำเนี่ยก็จะมีสินค้าเกี่ยวกับใบหน้า
ค่ะ
สินค้าเกี่ยวกับ body หรือรูปร่างหรือสินค้าที่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เราใช้รับประทาน
หรือรูปร่างค่ะ ค่ะ
คุณหมอมองว่า basic เบื้องต้นเนี่ย first step ขั้นแรกเนี่ยเรื่องหน้าเรื่องตัวเรื่องของกินเนี่ยเราควรจะไปทางไหนก่อนดีนะครับครับ
มันแล้วแต่นะคะ ถ้าเผื่อเป็นสาวสวยชนิดที่ประเภทเขาเนี่ยเลือกเครื่องสำอางมากๆเนี่ยไปเริ่มต้นด้วยเครื่องสำอางอาจจะไม่ง่าย
ครับ
แต่ถ้าเริ่มด้วยผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มที่บำรุงผิวพรรณอย่างเงี้ยนะคะอาจจะไปได้ง่ายกว่า
อืมครับ อืมครับ
หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ
คนไทยเนี่ยกลับเป็นคนที่ ตอบรับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เป็นของรับประทานหรือเครื่องดื่มมากกว่าเครื่องสำอางที่เป็นครีมในบางคนนะคะ
ครับ ครับ
หรือถ้าเป็น body ไม่ยากนะคะ
ครับ
ถ้าเป็นตัวเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่
อืม
แต่ถ้าเป็นหน้าเนี่ยกับบางคนอาจจะยากค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่คิดว่าโอ้โฮต้องซื้อหลายอย่างเนี่ยจริงๆเราเริ่มต้นจากสินค้าไม่กี่อย่างที่เราใช้เองเนี่ยสามารถก่อให้เกิดเป็นธุรกิจได้หลายคนก็ลองวิธีนี้มาแล้วใช่ไหมครับ
แต่ว่าจะบอกให้นะคะ
ครับ
ตัวคุณเองเนี่ยถ้าบอกคุณใช้ผลิตภัณฑ์บนใบหน้าเนี่ยแล้วดีขึ้นเนี่ยมันเห็นชัดเร็วค่ะเพราะเวลาคนเขาเห็นอะไรมองคุณปุ๊บก็จะมองที่หน้าก่อนละใช่ไหมคะ
อืมครับ ครับ
ถ้าหน้าสวยขึ้นหรือหน้าดีขึ้นมันก็ชัดเจนไม่ต้องพูดมากค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ก็คงได้รับคำแนะนำจากคุณหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วหมดความกังวลใจไปเลยนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปเรามาดูกันว่าคำถามของใครจะถูกนำมาพูดคุยในรายการวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมพร้อมทั้งคุณหมอต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ